สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ก็โชว์ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่โชว์เว้นวรรคห่างหายการทำวิดีโอไปหลายอาทิตย์อยู่เหมือนกันนะคะ ก็น่าจะสักประมาณ สอง อาทิตย์ได้เนาะก็ โดยปกตินะคะโชว์จะอัดจะอัพวิดีโอเนี่ยก็คืออาทิตย์ละครั้ง แต่เผอิญว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยโชว์วันเสาร์นะคะโชว์ไปเดนมาร์กนะคะ แล้วก็วันอาทิตย์กลับมาจากเดนมาร์กก็เกิดอาการป่วยนะคะ ก็เลยเอออาทิตย์ที่แล้วก็เลยไม่ได้ทำวิดีโอต้องขอโทษสาวๆด้วยก็แล้วกันนะคะ แต่ว่าอาทิตย์นี้ว่างแล้วค่ะ ก็เลยจะมาทำวิดีโอให้สาวๆได้ดูกันว่าเอ่อวิดีโอนี้เป็นวิดีโออะไรก็คือสาวๆน่าจะเห็นบน title แล้วแหละว่าเออมันเป็น Makeup Swap นะคะก็ เอ่อโชว์จะมาเห่อของนะคะที่โชว์ทำเป็น Makeup Swap กับน้องโบนะคะ Channel เอ่อ Peony สี่สี่ เก้า เก้า นะคะ ถ้าเกิดว่า สาวๆยังไม่ได้รู้จักน้องโบก็ก็เดี๋ยวโชว์จะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างก็สามารถเข้าไปดูเอ่อ channel ของน้องโบได้นะคะน้องน้องโบนี่เป็นไทยยูทูบเบอร์ที่อยู่ที่เยอรมันนะคะ ก็ทำวิดีโอ YouTube เหมือนกันรีวิวผลิตภัณฑ์ได้ดี แล้วก็มี tutorial คุยกับน้องโบไว้ว่าจะทำ Makeup Swap เนี่ยนานมากแล้ว <laughs> คือคิดว่าน่าจะเป็นปีได้แล้วแหละว่าเออแบบเรามาทำกันไหมก็ไม่ได้เวลาสักทีแต่ว่าเออ ช่วงเวลาหลังจากที่กลับมาจากเมืองไทยก็บอกเออไม่ได้แล้วต้องทำให้ได้สักทีนึงเพราะว่าเออเออมันมันคุยกันไว้ว่าจะแลกจะแลกเนี่ยตั้งนานแล้วก็คือไม่ได้แลกสักทีก็เลยแบบอืมตัดสินใจว่าทำเลยทำเดี๋ยวนี้แหละไม่งั้นก็เดี๋ยวไม่ได้ทำอะไรเงี้ยก็ก็แลกเลยนะคะก็ เออเราตั้งงบประมาณงบประมาณกันไว้คนละเอ่ออยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทนะคะตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน บาท แล้วก็ เอ่อมีกติกาเล็กน้อยก็คือว่าในงบ สามพัน ก็จะมีแบบ ผลิตภัณฑ์ที่เป็น high-end หนึ่งอยู่ผสมอยู่ด้วย แล้วก็เป็น drugstore อยู่ด้วย เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันเลยนะคะ ว่าในกล่องมันมีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นโทรต้องขอโทษสาวๆก่อนนะคะว่ากล่องที่พัสดุที่มาถึงนะคือโชว์ได้มีการเปิดไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เพราะว่าเอ่อต้องเล่าที่มาที่ไปก่อนว่าทำไมโชว์ถึงแบบรีบร้อนที่จะเปิด เพราะว่าเออจริงๆในการส่งพัสดุเนี่ยเรา ส่งของกันเริ่มส่งของกันตั้งแต่เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะ แล้วก็เราคาดหวังว่าการส่งไปรษณีย์เนี่ยไม่น่าจะเกินหนึ่งอาทิตย์ เพราะว่าเยอรมันกับนอร์เวย์อยู่ไม่ได้ห่างไกลกันมากค่ะ อยู่ใกล้ๆกันค่ะก็เลยคิดว่าเออส่งพัสดุนี่ไม่น่าจะเกินหนึ่งอาทิตย์ในการของน่าจะถึงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ปรากฏว่า เออใช้เวลาทั้งหมดเกือบเกือบสองอาทิตย์กว่าของจะมาถึงทั้งทั้งจากนอร์เวย์ไปเยอรมันแล้วก็จากที่เยอรมันมานอร์เวย์นะคะ เพราะว่าโชว์กับโบก็แบบเออ คุยกันตลอดว่าเออได้ของยังได้ของยังเพราะว่าต่างคนก็ต่างตื่นเต้นใช่ไหมคะแต่ปรากฏว่า ใช้เวลาเกือบทั้งหมดเกือบสองอาทิตย์กว่าจะได้ของก็เลยว่าเอองงมากสงสัยตมเขาคงจะแบบตรวจนานไปหน่อยว่าเออของในกล่องมันมีอะไรบ้างนี่นะคะ ก็ พอได้ของมาเมื่อวันศุกร์นะคะ โชก็เลยแบบ อดรนทนไม่ได้นะคะ ที่จะเปิดกล่องดูว่าในกล่องนั้นมีอะไรนะคะ ก็เลยต้องขอโทษสาวๆด้วยที่เราไม่ได้เปิดกล่องพร้อมกันนะคะ แต่ว่าโชว์แอบแอบดูไปแล้วนะคะ ว่าในนี้มีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าตื่นเต้นมากคืออยากรู้อยากรู้ลุ้นๆนะคะ ก็เลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรก็วันนี้มาทำฮอให้สาวๆได้ดูกันนะคะ ก็ในกล่องนะคะ เปิดออกมาก็จะมีหน้าตา ประมาณอย่างนี้นะคะ ก็โบส่งของมาเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ห่อของมาค่อนข้างดีอะค่ะ มีแบบ bubble กันกระแทกมาด้วย แล้วก็มีแบบของเล็กๆน้อยๆโบก็ใส่เป็นถุงซิปมาให้นะคะ แล้วก็ที่น่ารักที่สุดก็คือมีแถมช็อกโกแลตมาให้กินด้วยนะคะ ก็เป็นอะไรที่น่ารัก แล้วก็ช็อกโกแลตน่ากินมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะเปิดกินหลังจากที่ทำวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ ก็น้องโอมีการ์ดมาให้ด้วยนะคะ แต่ว่าการ์ดก็ก็เขียนปกตินะคะ ว่าหวังว่าโชคงจะชอบของที่โบส่งมาให้นะคะ แล้วก็ มีเซอร์ไพรส์ให้โชด้วยว่าของที่อยู่ในกล่องสีขาวโบคิดว่าพี่โชคงจะชอบ อย่างนั้นโชขออนุญาตเปิดกล่องที่อยู่ในเปิดของที่อยู่ในกล่องสีขาวเลย อันดับแรกนะคะ อยู่ในกล่องนี้ที่โชบอกเอ่อที่ที่โบบอกว่าอยู่ในกล่องสีขาวคือกล่องนี้นะคะ เปิดออกมาแบบว่ากรี๊ดมากๆอ่ะ <laughs> ไม่คิดว่าแบบเออโบจะเซอร์ไพรส์ <laughs> นะคะ ก็คือจะเป็นลิปสติกของ แม็ก อะค่ะ เอ่อจำได้ไหมที่ล่าสุดที่โชกลับไปเมืองไทย แล้วโชเหมือนจะเคยพูดถึงอยู่ในวิดีโอใดวิดีโอหนึ่งบอกว่าโชอะลืมซื้อลิปสติกของ แม็ก สี Jubilee Jubilee เออสี Jubilee แล้วปรากฏว่าเออเหมือนโบเขาเป็นคนที่แบบว่าเออแบบ ค่อนข้างที่จะละเอียดอะละเอียดอ่อนคือจำแบบ detail เล็กๆน้อยๆว่าเออโชว์อะไรเงี้ยก็เขารู้ว่าโชว์ลืมที่จะซื้อเอ่อ Jubilee มาเขาก็เลยแบบเออซื้อ Jubilee ให้ <laughs> น่ารักมากๆเลยขอบคุณน้องโบมากๆเลยนะคะ เพราะว่า Jubilee ของแม็กเนี่ยมันเป็นสีที่แบบ เหมือนกับ Hug Me อะค่ะที่โชว์แบบมีติดคอลเลกชันตลอดคือทั้งหมดก็ซื้อหมดก็ซื้อหมดก็ซื้ออะไรประมาณเนี้ยแต่ว่า Jubilee เนี่ยจะเป็นออกโทนแบบนูดที่เป็นนูดส้มอะไรประมาณอย่างนี้สีนี้นะคะ แต่ว่าไอ้เจ้า Hug Me เนี่ยมันจะเป็นสีที่แบบ ชมพู undertone ชมพูอะไรเงี้ย โชว์จะมีอยู่สองแท่งนี้ติดอยู่ในคอลเลกชันตลอดนะคะ ก็เลย <laughs> เป็นอะไรที่แบบอ้าเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยขอบคุณน้องโบมากๆจริงๆนะส่วนอันต่อมานะคะก็จะเป็นของเอ่อ high-end นะคะ ที่เราต่างคนก็ต่าง request เอ่อในในการทำนะเราก็แลกกันไว้ว่าเออเราก็คุยกันไว้ว่าเออแบบ จะต้องมีแบบ high-end แบบหนึ่งชิ้นอะไรประมาณนี้โชว์ก็เลย request ไปว่าเออโชว์อยากจะลอง Chanel Cream Blush นะคะของของของ Chanel ที่มันเพิ่งจะออกมาใหม่เมื่อปลายปีที่แล้วแล้ว ตอนที่คุยกับโบนี่รู้สึกว่าเหมือนจะยังไม่มีในนอร์เวย์อะไรเงี้ยค่ะ <laughs> ก็ก็เลยบอกเออแบบบอกโบโบว่าอยากจะลองโบบอกว่าที่เยอรมันมีแล้วก็เลย เอ่อส่งตัว ครีม blush ของ Chanel มาให้นะคะ สีที่โชว์เลือกไปก็คือ Inspiration นะคะ สีเบอร์ หกสิบสี่ ก็จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นสีอ่อนสุดนะคะ เป็นชมพู ชมพู ที่แบบ undertone cool tone อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นสีประมาณอย่างนี้ สวยมากอะ่ะ เออ มันแบบ ไม่กล้าแตะอะคือแบบได้แต่ไม่เป็นไรยังไงจะใช้แล้วก็เลย จะโอ้โหเนื้อเนื้อของเอ่อเจ้า ครีมของของเขาเนี่ยแบบดีมากๆเลยไม่ไม่แห้งแล้วก็ไม่ได้แฉะจนเกินไปมันมันเหมือนก็จะเป็นแบบ เอ่อ cream to powder อะค่ะ ไม่เหนอะ ไม่มีความฉ่ำอยู่บนเนื้อครีม คือปัดออกไปแล้วก็แห้งเหมือนเหมือนเราปัดแก้มกับ ที่ปัดแก้มแบบผงแบบฝุ่นธรรมดานะคะ ก็ ปลาบปลื้มมากกับตัวนี้นะคะมานะคะที่ได้นะคะก็จะเป็นอยู่ในห่อตัว bubble แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นของ Sleek นะคะ Sleek นี่โบส่งมาให้ สอง ชิ้น อันชิ้นแรกนี้จะเป็นตัว Eyeshadow Palette นะคะ สี Oh So Special Palette นะคะก็ อย่างนี้ นะคะสี Oh So Special ก็จะเป็นโทนแบบว่าชมพูน้ำตาล ซึ่งสีค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะคะ ก็ เดี๋ยวไว้ว่างๆทำเป็น tutorial ให้สาวๆดูกันนะคะ แต่ว่าแต่ว่าชอบมากๆสีสวย มีทั้งที่เป็นเนื้อ matte แล้วก็มีทั้งที่เป็น shimmer นะคะ แล้วก็โทนสีเนี่ยเป็นโทนสีที่สามารถแต่งได้ในชีวิตประจำวันก็ได้ หรือว่าจะแบบ จะบิวให้มันเป็น smoky ก็ได้ เพราะว่าเขามีดำสีดำด้านแล้วก็น้ำตาลเข้มด้านไว้ให้ในการแบบ build up smoky ได้ด้วยนะคะ ส่วนอันต่อมาของ Sleek อีกอันนึงก็จะเป็น blush by three หมายถึงว่าที่ปัดแก้ม สาม สีอยู่ในตลับเดียวกันนะคะ ก็จะเป็น palette เหมือนกันนะคะ สีที่ได้มาก็จะเป็นสีเบอร์ สามหกเก้า Pink Lemonade Lemonade คิดว่าน่าจะอ่านไม่ผิด Pink Lemonade นะคะ เอ่อเป็นสีชมพูทั้งหมด สาม สี แต่ว่า จะเป็น สีแบบนี้ค่ะ สีแบบนี้ นะคะ ตรงกลางอะค่ะเขาจะเป็นแบบครีมก็คือจะเป็นเป็นเหมือนครีม blush นะคะ ส่วน สองสีที่อยู่ด้านข้างตรงริมริมเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นออกแบบว่าโทนส้ม undertone ส้ม อันนี้เป็น undertone แบบว่าชมพูม่วง เป็นเอ่อ warm tone กับ cool tone นะคะ ส่วนตรงกลางก็จะเป็นครีมมาให้ ก็คือโชว์รู้สึกว่า palette นี้มันแบบ perfect อะเออได้ทั้งครีมแล้วก็ได้ทั้งที่เป็นแบบฝุ่นแบบผง ก็คือเวลาใช้ก็อาจจะต้องลงตัวครีมลงไปก่อนแล้วค่อยแบบปัดที่เป็นฝุ่นหรือว่าเป็นผงทับเข้าไป ซึ่งสีสวยนะคะ เดี๋ยวโชว์ลอง swatch ที่เป็นตัวครีม สีคล้ายๆของกับกับอู สีชัดเจนมากอะ่ะ เออ คล้ายๆกับของ Chanel แต่ว่า Chanel จะจะแบบ เอ่อ sheer กว่านะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็สวยอะดูดิ เออสีสวย สีสวย แจ่มเลย <laughs> ขอบคุณน้องโบมากๆนะคะ ที่เลือกมาให้สีนี้สวยมากๆเลยนะคะมาก็คือจะเป็นบรรดาของเล็กของน้อยที่อยู่ในถุงซิปตรงนี้นะคะ
อันต่อ
ที่โบส่งมาให้นะคะ ก็เดี๋ยวอยู่ในถุงซิปนี่ก็คือมีหลายชิ้นหลายอันมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ ก็อันแรกเลยก็จะมีน้ำหอมนะคะ ที่เป็นไซส์ทดลองของที่ที่แบบเป็นขนาดทดลองอะค่ะที่น้องโบส่งมาให้ลองใช้ดูนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นอันที่โชว์ request นะคะ อันต่อมาคือจะเป็น Maybelline Age Rewind นะคะ แต่ว่าชื่อของของอยู่ที่ที่เยอรมันนะจะเป็นคนละชื่อกับของที่อเมริกานะคะ แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไร แต่คือผลิตภัณฑ์มันเหมือนกัน ก็คือจะเป็น อันนี้ก็จะเป็น Instant Age Effect นะคะ แต่ว่าจะเป็นทางของของอเมริกาจะเป็น Instant Age Rewind นะคะ แต่ว่าเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะคะ แล้วก็ชื่อของสีอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย แต่ว่าก็ก็สีใกล้เคียงกันนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้โชว์ชอบที่จะเอามาลงแบบว่า bright up ใต้ตา ซึ่งวันนี้ก็ใช้อยู่ใช้ตัวนี้ละค่ะ ก็ <laughs> บอกโบไว้ว่าเออ ถ้าที่นู่นมีช่วยส่งมาให้หน่อย เพราะว่าที่นี่โชว์หาซื้อไม่ได้ แต่ว่าโชว์ พยายามที่ถ้าพอที่จะมีโอกาสหาได้โชว์จะแบบซื้อมาตุนอะไรประมาณนี้ค่ะ <laughs> นะคะ ก็ได้เจ้าตัวนี้มา มาก็จะเป็นยาทาเล็บของ Essence นะคะ Essence ก็จะเป็นเครื่องสำอางอีกหนึ่งแบรนด์ที่โชว์ไม่มีอยู่ใน กลุ่มเครื่องสำอางของโชว์ เพราะว่าที่นอร์เวย์ไม่มีขายก็เลยแบบเออไม่มีโอกาสได้ลองใช้ลองซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเออ ก็เลยเออไม่ได้ไม่ไม่มีโอกาสไม่มีโอกาสได้ลองเอ่อ ของยี่ห้อ Essence นะคะ ก็เลยบอกโบไปว่าเออเลือกอะไรของ Essence มาให้ก็ได้ ยาทาเล็บอะไรพวกนี้ก็เพราะว่ายังเอออยากอยากจะลองเหมือนกันของ Essence นะคะ ก็โบก็เลือกอ่ายาทาเล็บมาให้สองสีนะคะเออซึ่ง <laughs> สีมีแอบใช้แล้วด้วยละเออนี่นี่อยู่บนเล็บนี่สีนี้ค่ะ จะเป็นสีแบบโทนที่โชว์ชอบอะค่ะ ก็จะเป็นแนวแบบ แนวเบจแนวพาสเทลอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งสีแบบ สีนี้สวยมาก คือจะเป็นแบบว่าสีเบจที่เป็น undertone แบบว่าเอ่อม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเหมือนเหมือนม่วงนมม่วงอ่อนอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็จะเป็นสีนูดสีนูดที่เป็นแบบ nude beige ที่เป็น undertone แบบน้ำตาล สีนี้ยังไม่ได้ลองใช้นะคะ แต่ว่าชอบทั้งสองสีเลย ขอบคุณโบมากๆนะคะนะคะ แล้วอันต่อมาก็จะเป็นของ Essence อีกเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็น Ultra Strong Nail นะคะ ก็คือแบบจะช่วยให้ เป็นตัวที่ตอนแรกไม่รู้ว่ามันคืออะไรวะทำไมหน้าตามันอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยส่งข้อความไปถามโบโบไอ้เจ้าเนี้ยมันคือมันคืออะไรแล้วก็ใช้ยังไงนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นภาษาแบบเหมือนก็จะเป็นภาษา เยอรมันด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็โบบอกว่ามันเป็นตัวที่แบบช่วยทำให้เล็บเล็บแข็งแรงนะคะ ก็จะใช้แบบเหมือน top coat ก็ได้ใช้ก่อนทา ทาสีแล้วก็หลังทาสีเหมือน ใช้แทน top coat ไปเลยก็ได้ แต่ว่ามันจะมีคุณสมบัติพิเศษที่ช่วยให้เล็บของเรา แข็งแรงเท่านั้นเองนะคะ ก็ ดีตื่นเต้นที่จะได้ลองนะคะ ชิ้นต่อมาที่ได้จาก Essence นะคะ ก็จะเป็น Eye Pencil นะคะ จะเป็นดินสอเขียนขอบตานะคะ รุ่น Long Lasting นะคะเบอร์ที่ได้มาเบอร์ ศูนย์สอง เป็น Hot Chocolate ก็คือเป็นสีแบบน้ำตาลเข้มมากๆ สีเหมือนสีช็อกโกแลตเลยอะ่ะ เออ พอถูๆไปแล้วนี่เหมือน dark chocolate เลยอะ่ะ เออ ซึ่งโชว์ว่าสีสวยเหมือนกัน ก็ยังไม่ได้ลองเลย เดี๋ยว เดี๋ยวลองแล้วก็ ลองใช้ใน tutorial ให้สาวๆดูแล้วกันเนาะ แต่ว่าโชว์คิดว่าเออ น่าจะเป็นอะไรที่ดี เพราะว่าเนื้อของของของผลิตภัณฑ์ค่อนข้างที่จะนุ่มลื่นดีเกลี่ยง่าย ส่วนชิ้นต่อมาที่ได้นะคะ ก็จะเป็นบรรดาลิปสติกนะคะ ที่โบส่งมาให้นะคะ ก็โชว์ได้ลิปสติกจากน้องโบทั้งหมดสี่แท่งนะคะ ที่โชว์ที่น้องโบส่งมาให้ก็จะเป็นพวกนี้นะคะเอ่อคิดว่าน่าจะเป็นแบรนด์ของของเยอรมันปะเออ โบก็ส่งมาให้ลองนะคะ อันนี้เป็นของยี่ห้ออะไร River Delop นะคะ เป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ สีที่ได้มาก็จะเป็นโทนสีที่แบบ โทนสีโชว์อะโทนสีนี้เลยอะคือเหมือนโบรู้ว่าเออโชว์ชอบลิปสติกสีแบบโทนประมาณไหนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นชมพู เอ่ออันนี้สีสีนี้คิดว่าน่าจะเหมาะกับช่วงแบบ spring spring แบบว่า summer จะเป็นชมพูแบบ coral หน่อยๆนะคะ สีสวยดีนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโทนแบบ เข้มลงมาหน่อยจะเป็น berry berry นะคะ ซึ่งคิดว่าน่าจะเหมาะกับช่วงเอ่อ เอ่อ fall นะคะ ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็สีสวยอีกเหมือนกันใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะ เหมือนโชว์จะเออเหมือนโบจะรู้ว่าโชว์แบบชอบแบบโทนสีอะไรประมาณนี้ก็เลยเลือกมา แล้วก็อันนี้เหมือนกันจะเป็นสีออก Passionable นะคะ ก็จะเป็นของยี่ห้ออะไรวะ Aster ค่ะ ก็โทนสีก็จะเป็น berry berry เหมือนกันแบบ สีสวย ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นเบอร์รี่ออกแดงๆอะไรเงี้ย สีสวยค่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นลิปสติกเหมือนกัน ก็จะเป็นสีชมพูอ่า undertone แบบ cool tone นิดหน่อย อันนี้ของ อ่า Alterra ปะจะเป็นแบบ Natural Cosmetic ก็คือน่าจะเป็นแบบว่าเอ่อ เครื่องสำอางที่เป็นแบบไม่มีพวกสารเคมีผสมอยู่ เพราะเขาเขียนว่า Natural Cosmetic น่าจะเป็นพวกแบบโทนโทนแบบออร์แกนิกอะไรประมาณประมาณนี้หรือเปล่านะ ถ้าถ้าโชว์เดาไม่ผิดนะคะ ก็สีที่ได้ก็จะประมาณนี้ ชมพูอีกเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นแบบ ชมพูแบบ undertone แบบ cool tone หน่อยอะไรเงี้ย สีสวยทุกสีเลยนะคะ ก็ขอบคุณน้องโบมากๆนะคะ ที่ส่งมาให้ได้ลองกันค่ะและนั่นก็เป็นข้าวของต่างๆนะคะ ที่น้องโบส่งมาให้โชว์นะคะ ก็ยังไงขอบคุณน้องโบมากๆเลยนะคะ ที่เลือกแต่ของดีๆนะคะ ของน่าใช้น่าใช้มาให้โชว์ทั้งนั้นที่สำคัญคือแบบเออเหมือนเหมือนมีเก็บรายละเอียดเก็บเล็กน้อยเก็บน้อยว่าเออโชว์ชอบโทนแบบไหนชอบโทนสีแบบไหนเป็นสไตล์ของโชว์เป็นยังไง คือโชว์จะเออโบจะรู้นะคะ ก็เลยเลือกของมาได้ค่อนข้างที่แบบตรงกับ character นะคะ ก็ยังไงขอบคุณน้องโบมากๆนะคะ แล้วก็สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็คิดว่าสาวๆคงจะชอบกันอ้อก่อนไปนะคะ โชว์อยากจะมาอัปเดตนิดนึงว่าเออวันนี้ makeup วันนี้โชว์ใช้อะไรนะคะ เพราะว่า ไม่อยากจะบอกเลยว่าขี้เกียจเขียนข้างล่างว่าเออแบบ makeup ที่ใส่แบบ makeup ที่แบบ wearing หรือว่าใช้วันนี้มีอะไรบ้างมันก็มาเล่าให้ฟังบนวิดีโอเนี่ยแหละนะคะ primer นะคะ วันนี้ที่โชว์ใช้โชว์ใช้เป็นของ Makeup Forever เอช ดี Foundation นี้นะคะ แล้วก็เออรองพื้นยังคงใช้เป็นของ Urban Decay Naked Skin เอ่อเจ้าตัวนี้อยู่คืออยู่ในช่วงที่แบบทดลองใช้แบบ ว่าเป็นอะไรยังไงนะคะ คือถ้าช่วงไหนโชว์ทดลองผลิตภัณฑ์โชว์ใช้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 ทุกวันนะคะ แต่เท่าที่ใช้ใช้มาคะแนนค่อนข้างที่จะแบบ เกือบเต็มนะคะ เดี๋ยวค่อยมาทำรีวิวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนแป้งวันนี้ที่โชว์ใช้นะคะ แป้งในการเซตรองพื้นโชว์ใช้เป็นของ แมค Mineral Rice Skin Finish เอ่อ Medium Dark นะคะ ก็ในการเซต Foundation ส่วน Bronzer นะคะใช้เป็นของ Chanel นะคะ เป็นตัว เอ่อ Soleil Tan นะคะ Chanel ตัวนี้นะคะ แล้วก็ที่ปัดแก้มใช้เป็น Illamasqua Cream Blush เอ่อรุ่นที่เป็น Limited นะคะ จะเป็น Velvet Blusher ที่ ได้มาจากเมืองไทยนะคะ ก็ ที่ปัดอยู่วันนี้นะคะ ส่วน Eyeshadow นะคะ สีที่ที่ใช้แต่งวันนี้เนี่ย โชว์ใช้จาก Palette Lorac Pro นะคะ ก็ใช้สี เอ่อ Pewter สีนี้นะคะ ในการลงเปลือกตาแล้วก็สี Mauve ในการคัด crease หรือว่าคัดเบ้านะคะ แล้วก็ใช้สี Deep Purple ในการแบบว่า เน้นหางตาสร้าง smoky เบาๆตรงนี้นะคะ ก็ อันนี้ก็เป็นสีทาตาที่ใช้ในวันนี้นะคะ ส่วนลิปสติกวันนี้ใช้เป็นของ Urban Decay ค่ะ จะเป็นสี Lobster สีแบบม่วงๆนิดนึง สีนี้นะคะ เป็นสี Lobster นะคะ แล้วก็ลิปกลอสเพิ่มความมันวาวบนริมฝีปากโชใช้ของคิกนะคะ เป็นแบบลิปชายธรรมดา เป็นสีเป็นสีเป็นเบอร์นูดอะค่ะ เป็นสีนูด แบบกลอสทับที่บริเวณริมฝีปากเพื่อให้มันวาวๆนิดนึงอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้นะคะ ก็ยังไงหวังว่าสาวๆคงจะชอบกันนะคะ วิดีโอวันนี้ลาไปก่อน ไว้เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
I never was a model, I never was a scholar, but you were always popular.